ถ่ายแล้วนะหลายๆรูป เอาเลยถ่ายเลย
ประมวลภาพเลย
ถ่ายด้วยลูก ถ่ายหลายๆรูปถ่ายเลย
วันนี้ทำความสะอาด ไว้
มันถูให้ก่อนมาถามแล้วว่า
น่าจะเป็นโรงเรียนนะเมื่อกี้น่าจะเป็นโรงเรียน ตอนเย็นน่าจะเป็นโรงเรียน ใช่ เพราะว่า ดูไว้สองที่อ่ะวัดโรงเรียนน่าจะเป็นโรงเรียน
โรงเรียนเมื่อกี้เห็นเขาพูดว่า โรงเรียน
ครับโรงเรียนเพราะว่าคือวัดในท่านก็เกรงใจท่านถ้าเข้าไปแล้วมันมีผู้หญิงซักเสื้อผ้าอะไรด้วยอะไรมันมีผู้หญิง เป็นลูกศิษย์เข้าไปแล้วมันไม่ค่อยเหมาะสม ในวัดแต่เฉพาะหลวงตาท่านก็โอเคอยู่
ค่ะ
มีเราก็ตามไปเนาะ
ได้ลุงโทรมานะเดี๋ยวหนูมาวันนี้ตอนเย็นนะคะ
จ้า โอเคนะเพราะว่าลุงจะได้ไปหาที่พักตอนเที่ยงอีกรอบเลย
อ๋อลุงก็ไปหาที่พักตอน
จ้าตอนเที่ยงอีกรอบเลย
ตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงจ้าเดี๋ยวลุงต้องไป
ได้
นะ
เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายหนูมีธุระที่บ้าน
จ้า
เดี๋ยวช่วงเย็นเสร็จจากธุระจะรีบติดต่อมาเพื่อจะให้หนูช่วยอำนวยความสะดวกอะไร
ได้สาธุบุญด้วยลูกจ้าจ้าสาธุด้วย
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ก่อนไม่วางเลยเนาะอันนี้
ไม่วางไม่วางขอบคุณมากเดี๋ยวถ่ายคู่กับ น้าหน่อย เดี๋ยวเอาถือนี่ก่อนแล้ว มิลา เอาจังหวะมอบจังหวะมอบอยากได้จังหวะมอบ
จ้ะ
ค่ะ
ดูให้ตอนแรกไลฟ์ร้องไห้เลย
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับอนุโมทนาสาธุไม่แน่เดี๋ยวตอนเที่ยงก็เจอกันอีกนะ
โทรไปนะคะ
จ้า
แต่คงไม่เจอน้องเพราะเดี๋ยวต้องไปจัดผ้างานศพให้ลูกศิษย์
อ๋อ
แต่เดี๋ยวหนูจะไปทำธุระ
จ้า
คือทำกับข้าวให้พ่อ
จ้า
ค่ะ
พ่อจะไปโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวเสร็จธุระพ่อเสร็จเดี๋ยวจะรีบมา
อ๋อ ครับครับครับ
แต่เราก็มีเบอร์มีอะไรกันแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
จ้าจ้าโอเคครับเดินทางปลอดภัยนะครับสาธุครับนะครับ
ขายของด้วยตอนบ่าย
อ๋อ
ขายไก่ต้มน้ำปลา
บอกพี่หน่อยนะพี่หน่อย คณะเดียวกันเนาะ
ครับ
ที่ว่าจะฝากผ้าไปซักให้ใส่ถุงไว้เดี๋ยวเอ็มมารับ
อ่า ได้ได้ ได้จ้าจ้าจ้าลูกจ้าสาธุครับ
ค่ะขอบ
ดีใจด้วยนะว่านะอนุโมทนาสาธุด้วยเนาะ <laughs> มาแบบไม่ได้คิดเลยนะ <laughs> นะ โอเคครับผม
อ่า
ได้ได้ได้
กลับนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวถ้าสะดวกว่างไงเดี๋ยวมาเที่ยวหานะจำกันได้นะจำกันได้นะเห็นดังๆอย่างนี้นะ
เออ
โชคดีแล้วนะครับปีใหม่โชคดีนะครับ ครับ ครับ โชคดีโชค
กลับมานะ
กลับนะคะ
ดีนะครับจะปีใหม่แล้วครับ
กลับนะคะ กลับนะคะกลับนะคะยินดี
ครับ ครับ เดี๋ยวต้องไป
รวยแน่ๆเลยเจ้าของบ้านอ่ะ
อ๋อไม่ได้แจกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ของหลวงปู่แวะเข้าห้องน้ำ
อะไรนะ
หลวงปู่แวะ
เมื่อกี้เข้าพัก
อ๋อเหรอ
เท้าใช่เพราะว่าท่านฉันยาแล้วท่านง่วงท่านก็เลยเข้ามาพัก
อืมโอ้โห
ประมาณเกือบชั่วโมง
โชคดีจังเลยเนาะ
ชั่วโมง ครับเพราะว่าท่าน ฉันยาด้วยเนาะเพราะมันเป็นยาที่ ไอ้นี่เพิ่มเลือดอ่ะเพราะเลือดท่านเป็นเลือดไม่เลือดจาง
อืม อืม
ครับผม ก็คือ
พอดีได้บ้านนี้เลย
ครับ
จังหวะ
คือหาก็ไม่ได้อันนี้เนาะผมก็เริ่มหาจากนั่นมาผมอันไหนก็ได้คือเราไม่ได้มีการเตรียมการล่วงหน้าเลยมาก็พอดีดีได้น้องเขาช่วยทำความสะอาด
อืมอืมอืม อืม
ทำความสะอาดเนี่ยก็ แบบหาแบบไอ้นี่เลย <laughs> นะ โอเคนะครับสาธุบุญด้วยกันครับผม
ครับ นี่ผมตีรถมาจากนครสวรรค์นั่นเนี่ย
เย็ด โอ้มาจากนครสวรรค์
ใช่ครับ
โอ้โหกี่กิโลครับนี่
มานี่ก็ประมาณ80 โล
โอ้โหไม่
ลาดยาวนครสวรรค์ลาดยาวมัน40แล้วมานี่80
โอ
โอ้เป็น้ร้อยดิเนี่ย
ร้อยเลย
เป็นร้อย
ครับ
เมื่อวานมาทีแล้วที่เขาวิชัยหลวงปู่พัก
อ๋อ พักใช่ใช่
แล้วก็พอดีไอ้จีวรไม่แห้งก็เลยไม่ได้เจอ
ครับครับ
นี่ตั้งใจมา
ครับครับ เนี่ยมาถ้าช่วงนี้โอเคได้อยู่ถ้าช่วงเช้านี่โอเคนะแต่ช่วงบ่ายแล้วท่านพักช่วงเย็นแล้วท่านพักเลยท่านจะไม่ออกมาเลย
อืม ใช่ ใช่
รอออกทีเดียวก็โน่นละ 5:30ครับผม
สวดมนต์เย็นเลยอืม
นะ โอเคนะครับขอบคุณครับสาธุครับ
โอเคขอบคุณครับ
นะ ก็ได้บุญกันทุกที่นะครับเนาะท่านได้บุญร่วมกันนะครับเนาะ ขอให้ทุกท่านได้บุญร่วมกันนะครับนะครับเนาะก็ไปดู ช่องตั้มดำซิ่งด้วยนะครับเนาะเพราะว่าจะได้เห็นหลวงตาท่านด้วยนะครับ ส่วนผมก็จะไม่ค่อยมีเวลานะครับถ้าตั้งกล้องขึ้นมาก็ขอให้ญาติธรรม สนทนาพูดคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเด้ออย่าไปให้กันเด้อผมตีนะผมตี FC นะ <laughs> แม่นบ่ผมตี FC เด้อแต่ว่าจริงๆผมก็อยากทายให้หลายท่านรู้เนาะเมื่อกี้ก็ ตอนเอาผ้า ไอ้นี่เนาะไอ้เช็ดเท้าให้ พี่คนนั้นเขาก็ร้องไห้มัน ดีใจนะเป็นความศรัทธานะครับเนาะ ไม่ได้แจกเบอร์เพิ่นเด้อเพิ่นขอตั้งแต่ผม ก็คือเบอร์น่ะขอตั้งแต่ตอนที่โน้นที่ผมเจอเขาก็ถามว่าโอเคไปไหนมายังไงอันนี้เขาก็เลยบอกว่าพอดีหนูน่ะ อยากถวายยาหลวงตาคือเขาน่ะเปิดร้านขายยา มีร้านขายยาอยู่แล้วเขาบอกว่าหนูอยากถวายยาให้หลวงตาท่านแต่ว่าหนูอยากได้ข้อมูลว่าหลวงตาท่านใช้ยาแบบไหนอะไรบ้างที่ท่านใช้ คือหนูไม่อยากเอาแบบว่าเราเดาด้วยความคิดเราเองเอาไปแล้วท่านไม่ได้ใช้แล้วมันไม่เกิดประโยชน์ก็คือมันก็จริงอย่างที่เขาพูดนะก็คืออยากให้มันเกิดประโยชน์แบบสูงสุดอ่ะคือเอาไปแล้วใช้ได้เลยน่ะ ก็เหมือน ผู้หญิงเขาบอกว่าเหมือนซื้อสังฆทานอ่ะถ้าเราซื้อตามตลาดไปก็เห็นไหมแต่ละว่าเอาไปกองอยู่เต็มก็ไม่ได้ใช้เนาะประมาณนั้นแหละนะครับเนาะจริงเดี๋ยวความศรัทธาแต่ให้มันเกิดประโยชน์เต็มที่อะไรประมาณนี้เขาก็เลยขอเบอร์แล้วผมไม่ได้แจกเบอร์ผู้สาวได้ <laughs> รู้สึกว่าจะร้อนตัวแล้วนะ <laughs> ผมร้อนตัวแล้ววันนี้ <laughs> เดี๋ยว จะร้อนตัวแล้วไหมเนี่ย ก็เด้อนะครับ ก็จะไม่ค่อยได้ถ่ายเด้อฝากเข้าไปดูในช่องตั้มนะครับเนาะช่องตั้มดูอีกทีนะผมอาจจะไป ไลฟ์ทีก็น่าจะเป็นช่วงบ่ายนะครับ แมนบอกคุณนัท นะครับขอบคุณนะครับเนาะโอ้ยได้ แล้วค่าขนมเนี่ยมันนี้ก็ ไปได้มันเนาะบัดนี้ เห็นหลวงตาท่านได้พักแล้วก็ดีใจนะครับดีใจกับหลวงตาท่านโอ้ย เพิ่นพัก มัน แน่ใดล่ะ ญาติธรรมก็เยอะอยู่ครับ 413 413ก็ให้มันเหลือก็ประมาณสัก412เอาลงมา8กิโลเอ้ยเหลือ404นะ กระหลักกิโลเมตรที่15นะครับตอนนี้15ก็เอาอีกเหลือจัก6กิโลนะครับ5กิโล6กิโล เนาะ ฝากไปเบิ่งช่องต่ำเด้อครับผมต่ำขึ้นอยู่นะครับเนาะ ต่ำเพิ่นขึ้นอยู่เด้อถ้า ขึ้นอยู่บ่ บ่ท่านได้ขึ้นบ่แม่นบ่ อ๋ออันนี้กู้ภัยเนาะ ตั้มก็ใส่เสื้อยีนกับผมก็ว่ากู้ภัยอยู่ตลอดเลยบางเทื่อเห็นกู้ภัยก็นึกว่าตั้มไม่นี่ยืนอยู่ดิ <laughs> สายตายิ่งไม่ดีอยู่แล้ว <laughs> คนแก่แล้วอย่างนี้แหละนะครับเนาะ ให้เหลือประมาณสัก5กิโลโอเค5กิโล นี่นะครับอย่าว่ากันเด้อ ถ้าไม่ถึง โอ้ยคนก็รอกันเยอะเด้อเนี่ย มันไม่ใช่นะให้ผมมาแบบนี้ผมไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ผมต้องไปอธิบายการถวายทานให้กับญาติธรรมใช่ไหม เนาะ มันถึงถูกโฉลกผมใช่ไหมมันถึงเข้ากันกับไอ้นี่ <laughs> คอเลเตอร์ผมนะครับเนาะแม่นบอกคุณประมวลใช่ไหมครับ นะครับเย็นนี้หลวง ก็มี เรียนบอกหลวงตาไว้เนาะ ก็มี2ที่ครับ เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนในชุมชนอะไรนี่แหละ ครับ ครับ เมื่อกี้ก็ลืมถ่าย เดี๋ยวผมขออนุญาตลงก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตลงก่อนนะครับ จะได้ ชาร์จแบตเตอรี่เดี๋ยว จอดรถเดี๋ยวผมจะเดินมาไลฟ์ให้ญาติธรรมอีกทีนะครับ